สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่ไก่ตลาดหุ้นไทยตอนนี้เองก็ต้องขึ้นว่าทุบสถิติจุดสูงสุดอีกครั้งของวันนี้วันศุกร์นะคะ
ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด จุดค่ะ
ครับ
จะเกิดอะไรขึ้นกันต่อคะพี่
ก็แรงซื้อเข้ามาช่วงบ่ายเนี่ยค่อนข้างนะครับวันนี้
ค่ะ
ครับ
ปริมาณซื้อขาย สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับแล้วก็ตัว
อืม
เซ็ต ห้าสิบ Index Future เนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปที่
ครับ
แปดร้อยสามสิบแปด นะครับหุ้นกลุ่มแบงก์ยังเป็นกลุ่มที่แข็งแรงนะครับแล้วก็สายๆเราวันนี้เราจะเห็นหุ้นที่เป็นกลุ่มใหม่อย่างกลุ่มรับเหมาก่อสร้างทั้ง
ครับ
ซี เค และ ไอ ที ดี เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาโดยเช่นกันรวมถึงกลุ่มยานยนต์ซึ่ง ซบเซามานานแล้วนะครับก็มายก
ค่ะ
อืม
แผงนั้นดูเหมือนกับหุ้นกลุ่มที่ไม่ได้มานานแล้วเนี่ยเริ่มขยับขึ้นมาก็จะทำให้ sentiment ของตลาดเนี่ยค่อนข้างจะดูดีนะครับอีกอย่างหนึ่งตลาดหุ้นต่างประเทศเองก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับวันนี้หุ้นจีนเนี่ยปรับตัวขึ้น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตลาดหุ้นโตเกียวปรับตัว ขึ้นสี่วันติดต่อกันแล้วนะครับ
อืม
ตอนนี้เหลือหุ้นกลุ่มพลังงานที่ยังไม่ได้ฟื้นตัวกลับมาเต็มที่นะครับ
ครับ
ค่ะ ถ้างั้นก็เชื่อว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะไปกันต่อในสัปดาห์หน้าใช่ไหมคะ
อ่ายังได้ sentiment เชิงบวกต่อครับ
ค่ะ ถ้าเว้นเชิงบวกเมื่อสักครู่ที่บอกว่าหุ้นพลังงานยังไม่มาจะแนะนำหุ้นพลังงานต่อหรือเปล่าคะ
วันนี้อยากแนะนำหุ้นกลุ่มยานยนต์มากกว่า
ค่ะได้ค่ะ ตัวไหนคะ
ก็มี Stanley มี เค เอช แล้วก็ เอ เอช สามตัวนะครับ
สแตนเล่
แสนเล่
เคเอช
เค เอช
ครับแล้วก็ เอ เอช
แล้วก็ เอ เอช
อาร์ พี โอ
อปิโกไฮเทคนะคะ
ครับผม
ค่ะก็
ก็ทั้งสามตัวนี้ก็ เทสสัญญาณการฟื้นตัวเนี่ยกลับมาค่อนข้างดีแล้วก็จะเห็นว่า นโยบายรถคันแรกของรัฐบาลที่มีส่วนลด หนึ่งแสน บาทเนี่ยก็จะช่วยช่วยกระตุ้นยอดขายอีกอย่างน้ำหลังน้ำรถเนี่ย รถที่จะต้องมีการ ซื้อใหม่เพื่อทดแทนที่รถที่เสียหายไป
ครับ
ก็น่าจะฟื้นตัวกลับมานะครับรวมถึงค่าแรงขั้นต่ำสองสามร้อยบาทเนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นกำลังซื้อด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจากนี้ไปในช่วง
ค่ะ
quarter สอง quarter สามถึง quarter สี่เนี่ย การซื้อการซื้อรถใหม่น่าจะเป็นตัวที่จะ ทำให้หุ้นพวกนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับ
หุ้นสแตนเล่ปรับตัวขึ้นมา ห้า บาท วันนี้ เจ็ดสิบเจ็ด บาทนะคะ พื้นฐานเป้าหมายเท่าไหร่คะ
ครับผม เอ่อเดี๋ยวนะครับ
สแตนเล่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่ข้างนอกหาตัวเลขสุทธิให้ไม่ได้ครับ
ค่ะอ๋อ ตอนนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ขึ้นมา ห้า บาทนะคะ
ครับ
ก็ยังขึ้นต่อหรือเปล่าคะ ขึ้นมา
ยังไปได้ต่อครับเมื่อเช้าดูแนวต้านไว้แถวๆประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกับหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ
ค่ะ อ๋อหนึ่งร้อยแปดสิบกับหนึ่งร้อยเก้าสิบ
ร้อยแปดสิบ
นะคะ หุ้นสแตนเล่นะคะ
ครับ
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ส่วน อปิโกไฮเทค สิบสาม บาท สี่สิบ สตางค์ยังไม่ขยับเท่าไหร่นะคะ
ครับก็ราคาน่าจะค่อยๆขยับตามมานะครับ
ค่ะ อืม เค เอช เค เอช นะคะ เจ็ดบาท สี่สิบห้า ใช่ไหมคะ
เจ็ดบาทสี่สิบห้านะครับแนวต้านแรกน่าจะเป็นแปดบาทนะครับแล้วก็
แนวต้านแรกแปดบาท
อืม
ครับผมส่วน อาปิโก้ไฮเทค แนวต้านแรกน่าจะอยู่ที่สิบสี่บาทนะครับ
สิบสี่บาทค่ะ
ครับ
ค่ะ โอ้โห
ส่วนนักลงทุนที่ตามตัว
แซด
ตัวแจ็ค
ค่ะเป็นยังไงบ้างตัวนี้ยังแช่แช่
อ่า ก็ ก็ยังยังไปได้อยู่ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่แต่ว่า อาจจะมีการสลับ บ้างนะครับก็
อืม
ถ้ายังไงก็ขายขายทำกำไรออกมาแล้วรอก่อนตัวแล้วซื้อใหม่นะครับ
แซดตอนนี้อ่อนตัวมาลบสลึงหนึ่งเหลือยี่สิบหกบาทแล้วนะคะ
ตัวแจ็คใช่ไหมครับแจ็คตอนนี้สอบอ๋อแจ็ค
แซดแซดพี่ ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวตัวตัวแจ๊สครับ เจ เอ
อ๋อพี่พี่จะแนะนำแจ๊สต่อเหรอคะ
อ่าไม่ไม่แนะนำละให้ take profit ครับ
ให้ใช้ profit
อ่าขายทิ้งเลยนะ
ครับผม
ส่วนแซดสมบูรณ์แอดวานซ์ที่อยู่ในกลุ่มรถยนต์ล่ะคะ
เอ่อคิดว่ายังไม่แนะนำตัวนี้ครับคิดว่ารอเอาสามตัวที่ว่ามาครับครับ
ค่ะรอ ค่ะค่ะสามตัวแล้ว เซ็ต ห้าสิบ ล่ะคะ
ตัวเซ็ตห้าสิบ Index
ซีรีส์ H กับซีรีส์ M ค่ะ
ซีรีส์เฮแนวรับอยู่แปดสามศูนย์นะครับ
แปดสาม
แปดสาม
แปดสอง
ศูนย์
ศูนย์
แปดสองแปดสามศูนย์นะครับแล้วก็แนวต้านอยู่ที่แปดสี่ห้านะครับ
ค่ะ แปดสี่ห้า
แปดสี่ห้า
โอเคพี่อยู่ข้างนอกใช่ไหมคะ
วันนี้จะได้เห็นไหมครับเนี่ยแปดสี่ห้า
แปดสี่ห้าคงลำบากแต่ถ้าแปดสี่ศูนย์มีลุ้นนะครับ
สัปดาห์หน้าเนาะ อ่า
อืม
ค่ะค่ะแปดสี่ศูนย์มีลุ้นช่วงท้ายๆตลาด
ครับผม
ได้ขอบคุณมากนะคะพี่ไก่คะ
ครับโชคดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ